สวัสดีค่ะนี่ก็ช่องนะคะหอมลีซูนะคะ วันนี้น้องข้าวหอมนะคะ มีเรื่องเซอร์ไพรส์จะมาบอกทุกคนสำหรับที่น้องข้าวหอมนะ ตอนนี้ EP ที่5เสร็จแล้วใช่ไหมแล้วพอคือติดตามของน้องข้าวหอมค่ะก็105 คนนะคะ วันนี้น้องข้าวหอมก็เลยมีของที่จะมาแจก FC หรือว่าผู้ติดตามของน้องข้าวหอมนะคะติ๊กตอกติ๊กตอกทุกคนคิดว่าคืออะไรคะก่อนที่ทุกคนจะอยากรู้กันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe น้องข้าวหอมด้วยนะคะเดี๋ยวน้องข้าวหอมจะมาให้ดูแล้วนะ นี่เลยค่ะทุกคน นี่นะคะนี่น้องหอมนะคะ คือลูกแม่แมวของน้องหอมนะคะ คือมันคลอดลูกออกมาพร้อมกันหรือว่าออกลูกออกมานั่นเองนะคะ วันนี้น้องหอมก็เลยจะมาหาบ้านให้น้องนะคะ ก็เลยนี่นะคะ เดี๋ยวน้องหอมจะมาบอกลักษณะแต่ละตัวก่อนนะคะ นี่นะคะ ตัวแรกก็จะตัวนี้จะเป็นเพศผู้นะคะ จะเป็นสีเทาเนาะน้องเขาจะตัวเล็กอยู่ประมาณนี้นะคะ แต่ว่าลักษณะของน้องคือหางยาวเป็นพิเศษเลยนะคะ น้องเขาหางยาวมากนะคะ อันนี้เป็นเพศผู้เนาะ ตัวแรกของเรานะคะ
ใครสนใจต้องทำยังไงบ้างคะ
ใครสนใจก็ stop เอาไว้แล้วก็แคปมาให้น้องข้าวหอมได้เลยนะคะ เดี๋ยวก็มารับที่บ้านน้องข้าวหอมถ้าใครสะดวกนะคะ หรือว่ารอรับกันที่เชียงดาวก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปตัวที่2กันนะคะ ซึ่งนี่เป็นคอกแรกนะคะ ซึ่งตัว
เอาตัวแรกอย่าพึ่งสิตัวแรกก่อนตัวแรกก่อน
เล็ก
เดี๋ยวเอาช้าๆเอาตัวแรกตัวแรกตัวสีเทาก่อน
เอาตัวสีเทาก่อนใช่ไหม
ใจเย็นๆเขาแคปไม่ทัน
อันนี้ตัวสีเทานะคะ ทุกคนแคปกันไว้นะคะ เดี๋ยวน้องหอมจะนับนะ
ก็คือเป็นผู้ชายใช่ไหม
1ใช่ค่ะ1 2 3อ่ะทุกคนแคปเลยน้องเริ่มดื้อแล้ววางน้องลงนะคะ
โอเค
ตัวต่อไปนะคะจะเป็นเพศเมียนะคะ
ตัวที่สอง
น้องเป็นเพศเมียนะคะ แล้วก็เป็นตัวสีดำแล้วก็จะมีอุ้งเท้าหรือว่าถุงเท้านะคะ อยู่3ข้างนะคะ
แล้วก็ตรงคอด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ น้องเป็นตาสีเขียวนะคะนี่นะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวน้องหอมจะให้ทุกคนแคปเอาไว้นะคะ นี่นะคะ ใครสนใจตัวนี้นะ
โอเค
โอเค
ขอคนที่รักแมวจริงๆใช่ไหมคะลูก
ใช่ค่ะ มาเลี้ยงน้องๆไว้นะคะ แล้วเราก็ไม่สะดวกที่จะส่งไปให้นะคะ เพราะเรากลัวว่าน้องแมวอาจจะตายก็ได้นะคะ เพราะว่า
หมายถึงส่งทางไปรษณีย์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็คือเราไม่สามารถส่งทางนั้นได้ เพราะว่ากลัวว่าน้องข้าวหอมจะน้องเขาจะหายใจไม่ออกนะคะ แล้วก็ใครก็สามารถก็ต่อไปเราจะไปตัวต่อไปนะคะ
ตัวที่สาม
ตัวที่3อันนี้คือน้องจะตัวดำหมดเลยนะคะ ไม่มีขาวเลยนะคะ เป็นเพศเมียนะคะ แต่หางน้องไปไหนอ่ะน้องไม่มีหางเหรอ เดี๋ยวค่ะ
ดูดีๆ
หางน้องสั้นนิดเดียวเองทุกคน น้องไม่มีหางเลยก็ได้แบบเนี้ย <laughs> น้องไม่มีหางนะคะ ตัวนี้ตัวดำหมดนะคะ ตาสีเขียวนะคะ
จริงเหรอน้องไม่มีหางเหรอคะ
เนี่ยทุกคนดูดิ น้องไม่มีหางนะ
อันนี้คืออะไรคะลูกนี่ไง <laughs>
น้องซ่อนหางไว้ข้างล่างทำไมนะหางตัวนี้อาจจะไม่ค่อยยาวนะคะ แต่ว่าน้องตัวสีดำหมดนะคะ ใครสนใจก็แคปเอาไว้เลยนะคะ แล้วก็ส่งให้น้องข้าวหอมได้นะคะ นี่นะคะโอเค เดี๋ยวน้องข้าวหอมจะไปตัวต่อไปนะคะ ตัวอันนี้ก็เป็นเพศเมียเหมือนกันนะคะ พิเศษของน้องก็หางยาวแต่ว่ามีอุ้งเท้าอยู่1 2 3 4มีอุ้งเท้าอยู่4ข้างนะคะ
คือสีขาวใช่ไหมอุ้มเท้าสีขาว
ใช่ค่ะ น้องก็ตาสีเหลืองออกเขียวๆนะคะ ตัวนี้นะคะ
ตัวที่สี่นะคะ
ใช่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปคอกต่อไปนะคะ ก็คือจะเป็นคอกของนาซานะคะ ซึ่งเดี๋ยวน้องขอตัวไปเอาแป๊บนึงนะคะ ต้องยกคอกนี้กลับไปก่อนนะคะ ทุกคนก็แคปส่งมาให้น้องหอมได้เลยนะคะ คอกแรกนะคะ ใครที่ชอบนะคะ
ครั้งแรกผ่านไปแล้ว
ไปกันเลย อันนี้ก็จะเป็นคอกที่2นะคะ ซึ่งคอกแรกก็อายุ2เดือนนะคะ แต่คอกนี้น่าจะ1เดือนอยู่นะคะ น้องยังตัวเล็กอยู่นะคะ ซึ่งเราจะมาอธิบายแต่ละตัว แต่ว่าลายของน้องเขาสวยมากเลยนะคะ อันนี้เราก็จะน้องเขาก็ยังตัวเล็กอยู่นะคะโอ้ยตัวนี้ก็จะมีลายก็คือเป็นดำกับออกเหลืองๆนะคะ ซึ่งเดี๋ยวน้องเป็นเพศผู้หรือเพศ
ตัวเลขใช่ไหม
ใช่ค่ะ เดี๋ยวหนูดูก่อนนะน้องเป็นเพศผู้เพศเมีย น้องเขาเป็นเพศเมียนะคะ ตัวนี้นะคะ ทุกคนใครสนใจก็แคปแล้วก็ทักมาหาน้องข้าวหอมได้เลยแล้วนะคะ เราก็สามารถเข้ามาเอาได้ที่อำเภอเชียงดาวเท่านั้นนะคะ ก็สมมติในเขต
นัดรับที่อำเภอเชียงดาว
นัดละ เชียงดาวเท่านั้นนะคะ ตาน้องเป็นสีเทานะคะ ทุกคนนี่นะคะ ตาน้องเป็นสีเทานะ
ข้อที่2ตัวแรกผ่านไปแล้วนะคะ
ตัว แรก เราจะเอาตัวต่อไปนะตัวต่อไปนะคะ นี่นะคะ ซึ่งใครที่ชอบตัวไหนก็แคปเอาไว้เลยนะคะแคปเอาไว้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะ
ตัวแรก
แล้วตัวต่อไปนะคะ น้องเขาหางอะดูหางน้องเขาทุกคน <laughs> ดูหาง อันนี้ลายเหมือนเสือเลยนะคะ ข้างหน้าของน้องเขาก็เป็นแบบนี้นะ น้องตาสี
โอ้เหมือนเสือจริงๆ
ฟ้าออกเทาๆนะคะ เดี๋ยวดูก่อนเพศผู้เพศเมีย อันนี้เพศผู้หรือเพศเมียเหรอคะคุณแม่น้องข้าวหอมไม่รู้ค่ะ
ต้องเปิดดูยังไงคะ ผู้หญิงมั้งคะ
น่าจะเป็นผู้หญิงนะทุกคนเพราะน้องข้าวหอมก็มองไม่ค่อยออกนะโอ้โอ้โอ้ได้นะคะ
เนี่ยยังไม่ได้แคปเลย
แบบ ถ้าทุกคน
นับด้วย
1 2 3แคปเลยนะคะ ทุกคน นี่นะคะ
โอเค
เราจะไปตัวต่อไปนะ
ตัวที่3 ค่ะ
ตัวที่3เดี๋ยวน้องข้าวหอมขอเอาแยกกันก่อนนะคะเดี๋ยวน้องข้าวหอมจำไม่ได้ว่าตัวไหนน้องข้าวหอมให้ตัวนี้น้องก็หางดูหางน้องทุกคนหางของน้องเป็นแบบนี้นะคะ
หางเหมือนหางกวักนะคะแต่ละตัว
ใช่ แล้วน้องก็เป็นตัวที่หูเล็กๆเหมือนหูใบตองเลยนะทุกคนจะเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็ตัวออกสีน้ำตาลขาวๆนะคะ ตาน้องสี
สีทอง
แล้วน้องมีตาสองข้างข้างบนด้วยทุกคนสีแดงๆเนี่ยนะคะ ใครชอบตัวนี้นะคะ ก็แคปเอาไว้แล้วก็ทักน้องข้าวหอมมาได้เลยนะคะ นี่นะคะ ตัวนี้นะ
น่ารัก
เดี๋ยวนะน่ารักนะคะ
ทำไมถึงต้องหาบ้านให้น้องคะ
เพราะว่าเราเลี้ยงน้องไม่ไหวแล้วนะคะทำให้ก็ขอให้คนที่รักจริงๆนะคะรับน้องไปเพราะว่าตอนนี้แมวเต็มบ้านเลยนะคะ
<laughs>
<laughs> นี่นะคะ เดี๋ยวน้องข้าวหอมจะวางแล้วนะตัวต่อไปนะคะ เหลือ2ตัวสุดท้ายแล้วนะคะ ซึ่งน้องข้าวหอมไม่สามารถให้ดูลูกของมะพร้าวได้นะคะ เพราะเขาเอาลูกไว้ข้างบนแล้วเขามีแค่ลูกแค่ตัวเดียว แต่เขาไม่ยอมเอาลูกลงมาไว้ที่ห้องครัวนะคะทำให้ไม่สามารถให้ดูได้นะคะ เพราะเราก็ยังไม่เห็นลูกของน้องเหมือนกันนะคะ
แต่อันนี้เป็นลูกของใครนะคะ
อันนี้คือลูกของนาซานะคะดูทุกคน
อันนี้ตัวที่4นะคะ
อันนี้ตัวที่4นะคะ ออกเทาเหลืองแล้วก็ขาวนะคะ นี่นะคะ น้องก็หางเป็นแบบนี้ตัวผู้ตัวเมีย โอ้เหมือนตัวเมียโอ้น้องร้องเยอะจังเลยโอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ให้คนอื่นเขาแคปค่ะลูกนั่นนะ
ให้คนอื่นเขาแคปก่อนแป๊บเดียวทุกคนใครที่ชอบตัวนี้นะคะ ก็แคปให้ได้เลยนะคะนี่นะคะ ทุกคนเราให้เวลาค่ะนะ1 2 3 โอเค
โอเค
ก็วาง
ตัวที่ 4ค่ะ
โอ้ตัวที่4ตัวสุดท้ายนะคะ น้องก็เหมือนลายเสือนะคะ
แต่ลายเสือตัวนี้จะอ่อนกว่าตัวลายเสือเมื่อกี้นะคะ
หางน้องก็เป็นแบบนี้นะคะใครชอบก็แคปไปเลยน้องมีตาข้างบนนะคะนี่นะคะมีตาข้างบนสองข้างเนาะใครชอบตัวนี้ก็ให้เวลาแคปนะคะ1 2 3นี่นะคะอันนี้ก็เป็นตัวสุดท้ายแล้วนะคะคือน้องเขาชอบมากเลยน้องแบบสวยน่ารักดีนะคะ <laughs> ใครชอบนะคะก็สามารถแคปแล้วก็ให้น้องหอมดูได้เลยค่ะแต่เรายังมีตัวพิเศษอีกหนึ่งตัวนะคะอันนี้น้องหอมไม่ได้เอามาหาบ้านให้น้องนะคะเป็นตัวลุงโจ
แต่เอามาโชว์
นะคะก็คือเป็นแมวตัวนี้ก็คือวันวันของมันคือเดี๋ยวน้องหอมบอกตอนที่เอามันมานะคะทุกคนเดี๋ยวน้องขอตัวไปเอามันก่อนนะคะทุกคน อันนี้ก็เป็นตัวพิเศษในวันนี้นะคะน้องมีชื่อว่าสไปซ์นะคะซึ่งวันวันของมันนะคะทุกๆครั้งของมันนะคะตื่นเช้ามากิจวัตรประจำของมันนะคะก็คือการมาขอข้าวเรากินนะคะนี่นะคะกินจนน้ำหนักเยอะมากเลยนะคะตัวนี้นะคะ
แมวอายุ3 เดือนถึง4 เดือนนะคะตัวนี้ก็คือชื่ออะไรคะ
อันนี้มีชื่อว่าสไปซ์นะคะคือน้องเขาตอนนี้มีหมาอยู่ใกล้ๆนะคะน้องเขาเลยขู่นะอันนี้คือดื้อมากเลยนะคะนับวันคือแบบยิ่งเรียกว่าอะไรยิ่งดื้อนะคะแล้วก็ชอบมาขอกินข้าวทุกวันเลยนะคะยังไม่ตื่นน้องเขาก็จะมาเงี้ยวเงี้ยวเงี้ยวอะไรนะคะ
แต่ตัวนี้ก็คือจะเป็นลูกของนาซาเหมือนกันก็คือคอกที่อายุ1 เดือนนะคะอันนี้เป็นพี่นะคะ
อันนี้เป็นพี่คือน้องเขาเกิดก่อนที่น้องๆตัวอื่นนะคะจะเกิดนะคะแต่น้องๆตัวอื่นยังไม่มีชื่อนะเวลาที่ทุกคนได้รับน้องไปแล้วก็ไปตั้งชื่อเอาเองเลยนะคะซึ่ง
ค่ะ
ตอน
ตัวนี้ไม่หาบ้านนะคะตัวนี้มีบ้านแล้ว
ตัวนี้แค่มารีวิวนะคะ
มารีวิวโชว์เฉยๆว่า
นะคะ
ตัวน้องก็จะถ้าอยู่กับเรานานๆก็จะเชื่องแล้วก็แบบฟังเราใช่ไหมคะแล้วก็ตัวนี้พิเศษยังไงคะ
ใช่ ตัวนี้พิเศษ
พิเศษคือไม่มีหางค่ะเพื่อนๆไหนโชว์ให้ดูหน่อยสิ
มีหางนะคะ ไหน น้องไม่มีหางนะคะนี่นะคะน้องเป็นเพศเมียนะคะนี่นะคะน้องไม่มีหาง
น้องไม่มีหางนะคะเกิดมาก็ไม่มีหางเลยนะคะ
ใช่ค่ะก็คือจะเกิดมาก่อนข้อที่2นะคะซึ่งก็เกิดน้องเกิดมาแบบเปิมประมาณเกือบปีแล้วนะคะ
ไม่ค่ะ2 3 ถึง4 เดือนค่ะนี่นะคะ
3 เดือน
โอเค
โอเคใครที่ชอบน้องหอมมาแจกลูกแมวหาบ้าน
ไม่ได้แจกค่ะ
ถ้าหาบ้านให้น้องอย่างนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ใครนะคะอย่าลืมนะคะใครที่สนใจน้องแมวนะคะก็แคปมาให้น้องหอมได้เลยนะคะแล้วก็สามารถนัดกันที่มารับแมวได้นะคะใครสะดวกมาที่บ้านน้องหอมก็ได้นะคะเป็นหมู่บ้านรีสอร์ทนะคะห้วยน้ำลินนะคะหรือว่ามารับที่เทศบาลปิงโค้งก็ได้นะคะหรือว่าในบริเวณเชียงใหม่ก็ได้นะคะ
เชียงดาวค่ะ
เชียงดาวค่ะพูดผิดนะคะเชียงดาวนะคะน้องหอมก็ขอลาไปแค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe น้องหอมด้วยนะคะ น้องหอมต้องขอลาไปก่อนนะคะ
ตัวนี้บริจาคไหมคะเนี่ย
<laughs> อันนี้เป็นหมาเฝ้าวัน